สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมุกเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ มาดูรถโดยรวมนะคะ เป็นรถเก๋งรวมๆกันของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ว่ามีสต็อกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋ง โตโยต้าเก๋งฮอนด้านะคะหรือว่าจะเป็นซูซูกินะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ นี่เลยเป็นตัว Suzuki Ciaz นะคะ ตัวนี้ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 330,000 บาทนะคะ เป็นปี 2017 Suzuki Ciaz คันนี้จะบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะไมล์อยู่ที่ 63,000 63066 นะคะ ไมล์น้อยแล้วก็สภาพนะคะ ยังใหม่เอี่ยมได้ล้อแม็ก สีสวยแต่งมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะที่ 0804675965 นะคะ หรือว่ามาดูรถสภาพจริงของเราได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันเลย นี่ คันนี้นะคะเป็นตัว Honda City ตัว 1.5 นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ 419,000 บาทนะคะ เป็นปี 2016 นะคะ นี่ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์ 74,000 ไมล์ไม่ถึงแสนเลยค่ะ นี่ เดิมๆสวยๆนะคะ ของเราคัดรถคุณภาพเกรด A เข้ามาเพื่อคุณลูกค้าโดยทีเดียวนะคะ เราจะไม่นำรถที่จมน้ำชนหนัก หรือว่าตัดต่อดัดแปลงเครื่องยนต์เข้ามาเด็ดขาดนะคะ รถทุกคันเรามีเล่มพร้อมนะคะ นี่เลย คันนี้ก็เป็น Honda อีกแล้วค่ะ เป็น Honda City นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5S นะคะ นี่เลยเพชรยนต์ตั้งขายที่ 439,000 บาทนะคะคันนี้ นี่เป็นปี 2017 นะคะ สวยงามมากๆเลยทีเดียว นี่ ใครนะคะที่สนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวหรือว่า รถ ตู้นะคะ นี่ให้เห็นเลยค่ะว่ามีมากนะคะ ที่สต็อก อยู่ในเพชรยนต์ของเรานะคะ นี่ก็เป็นรถที่รอปล่อยนะคะ วันนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Altis นะคะ เป็นตัว 1.6G เป็นตัวท็อปเลยคันนี้ เป็นปี 2014 นะคะ คันนี้ที่เพชรยนต์ตั้งขายที่ 395,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ อยาก ดูรถหรือว่าอยากชมรถคันไหนนะคะ ก็ทิ้ง คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุกตอบกลับไปนะคะ หรือว่าติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่ 0804675965 นะคะ นี่คันนี้ก็เป็นตัว Altis 1.6G เช่นกันนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ 410,000 บาทนะคะ ปี 2016 นะคะ คันผ่านมาเมื่อกี้คันนี้เป็นปี 2014 นะคะ ส่วนคันนี้เป็นปี 2016 นะคะ นี่เดิมๆใหม่ๆนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นตัว Altis เช่นกัน แต่คันนี้เป็นโฉมของปี 2011 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะ นี่สวยงามมากๆเลย โฉมของปี 2011 นะคะ มุกขอย้ำอีกทีนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการเข้ามาดูรถสภาพจริงนะคะบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีกรุงเทพนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะจะอยู่ ที่ถนนเสรีไทย 95 นะคะ นี่เลยคันนี้นะคะนี่สวยงามมากๆเลยเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะเป็นอัลติสสีน้ำตาล นี่เป็นตัว 1.6G นี่เลยค่ะปี 2015 นะคะสีน้ำตาลนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะสีน้ำตาลกับสีดำนะคะแต่คันนี้เป็นสีน้ำตาลคันนี้ยังว่างอยู่นะคะเป็นปี 2015 นะคะเพชรยนต์ตั้งขายที่ 399,000 บาทนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ สนใจทัก inbox หรือว่าติดต่อมุกมาได้เลยนะคะที่ 0804675965 นะคะ เดี๋ยวมุกให้ดูกันเลย นี่นะคะรถเก๋งของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Altis หรือว่า Vios นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมุกให้ดูในส่วนของ Vios กันบ้าง คันนี้เลยคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะเป็น Vios ตัว 1.5e นี่คันนี้เป็นปี 2016 นะคะเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ นี่ คันนี้ไมล์ที่ 101,000 นิดๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ ลูกค้านะคะที่มีฐานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะก็สามารถที่จะออกได้นะคะเพียงแค่มีบัตรประชาชนแล้วก็ สลิปเงินเดือน เดือนล่าสุดนะคะก็สามารถติดต่อมุกนะคะหรือว่าปรึกษาไฟแนนซ์ได้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะมีบริการไฟแนนซ์นะคะ10 กว่าไฟแนนซ์นะคะแล้วก็มีบริการเซ็นถึงที่ด้วยนะคะ นี่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถที่จะออกได้นะคะ นี่เพียงแค่ลูกค้านะคะโทรเข้ามานะคะปรึกษาได้นะคะ นี่ตัวนี้เป็น Vios ตัวปี 2016 นะคะ เป็นตัว 1.5e คันนี้ไม่ถึงแสนค่ะ ไม่ 90,000 99,000 นะคะ นี่ราคาตั้งขายที่ 359,000 บาทนะคะคันนี้ เป็นสีบรอนซ์สวยงามมากๆ ในโซนด้านหลังโซนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว Vios ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นตัว Altis นะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถสต็อกมากมายนะคะ มากกว่า 400 คันนะคะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์ของเรานะคะ นี่เลยใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ มุกย้ำอีกทีนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือว่าติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่ 0804675965 นะคะ มุกฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับมุกด้วยนะคะในวันต่อๆไปนะคะ มุกอาจจะมานำเสนอรถนะคะ เป็นรุ่นหรือว่าโดยรวมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับมุกด้วยสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ